นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อใหญ่ วันที่ 2-6 มีนาคม 2566 นี้ 5 วัน 5 คืน
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
ณ วัดไผ่เลี้ยง ซอยเพชรเกษม 110 และซอยเพชรเกษม 112 ซอยมหาลัยธนบุรี วันจันทร์ที่ 6 มีนาคม ทำบุญ เวียนเทียน วันมาฆบูชา ถวายสังฆทาน บริจาคหีบศพ ทอดผ้าป่าลอยฟ้า ชมการแสดงของนักเรียนเต็มเวที
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่
25 กุมภาพันธ์ เวลาเช้า จองร้านค้า ถนนเพชรเกษม ซอย110 และซอย112 ซอยมหาลัยธนบุรีแขวงหนองค้างพลูเขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
โทร 085-172-7749 และ 064-279-1188 อย่าลืม ขอเชิญเที่ยวงานประจำปี ปิดทองหลวงพ่อใหญ่ วันที่ 2-6 มีนาคม 2566 5 วัน 5 คืน ณ วัดไผ่เลี้ยง เพชรเกษมซอย110 และ
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
112 ซอยมหาลัยธนบุรีแขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร